คือวันนี้เนี่ยเวลาเราจะรักษาเราจะรักษาอะไรสักอย่าง เราไปดูที่อาการของโรค แต่เราไม่ได้ดูว่า โรคนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร เราไปดูอาการโรค อาการของคนหนุ่มคนสาว ไปชอบ ดูหนังฟังเพลง อาการของคนป่วย ในด้านศาสนาในปัจจุบันคือเขามีพฤติกรรมบางอย่างที่กระทำในสิ่งที่มันผิดต่อหลักการ ผมบอกว่าไอ้สิ่งที่มันปรากฏอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นตัวโรคหรือมันคืออาการของโรค ฮะ ไอ้ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันคือโรคหรือมันคืออาการ แล้ววันนี้เราบอกเรารักษาโดยการให้ยาตามอาการ ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ฟริกบอกอ๋อถ้าเขาเขาชอบดูหนังก็สร้างหนังมาเพื่อจะได้เปลี่ยนให้เขามาดูหนังมุสลิม มีด้วยหนังฮาลาลในโลกอิสลามเนี่ยผมถามหน่อย ซะลาฟุสซอลิฮ์เขามีนิยามนี้เหรอ ที่ผมบอกกับท่านแล้วว่า ถ้าวันนี้ เราเชื่อว่า มีแนวทางอื่น ที่ดีกว่าแนวทางของรอซูลซอฮาบะห์และซะลาฟุสซอลิฮ์แล้วเราก็ ว่าแนวทางเหล่านั้นสามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเยียวยาสังคมได้แล้วเราก็แปลว่าวันนี้เรากำลังดูถูกแนวทางของรอซูลซอฮาบะห์และบรรดาซะลาฟุสซอลิฮ์ในการแก้ไขปัญหาสังคม ที่ผมเน้นย้ำเหลือเกินว่ามันจะมีแนวทางของใครที่จะดีที่สุดมีแนวทางที่ดีไปกว่าแนวทางของรอซูลในการแก้ปัญหาสังคม มันจะมีแนวทางของใครที่จะดีมากไปกว่าแนวทางของซอฮาบะห์และแนวทางของบรรดาซะลาฟุสซาลิฮ์ วันนี้เราเดินตามใคร ฉะนั้น เวลาเราบอกว่าเราเป็นผู้มาเยียวยาสังคมแก้ไขสังคม แต่เราเริ่มต้น สวนทางกับสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์เริ่มต้น ผมถามหน่อยว่าเราจะหวังผลสำเร็จจากไหน รอซูลุลลอฮ์ไม่ได้เป็นต้นแบบของเราในทุกๆเรื่องหรอ ในอุสลูบุดดะวะห์ ในกระบวนการแห่งการดะวะห์รอซูลุลลอฮ์ไม่ได้เป็นต้นแบบของเราเหรอ ซอฮาบะห์ไม่ใช่ต้นแบบของเราเหรอซะลาฟุสซอลิฮ์ไม่ใช่ต้นแบบของเราเหรอ เราใช้วิถีทางของคนเหล่านี้ไม่พอเหรอสำหรับคนในยุคปัจจุบันในการที่จะเปลี่ยนแปลงให้เขาเข้าใจศาสนา วันนี้ต้องถามคำถามแบบนี้ เพราะอะไร เพราะเมื่อเรามีแนวทางที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดอัมฟะวะอัสละดีที่สุดมีประโยชน์ที่สุดแก้ไขได้มากที่สุดและเราละทิ้งทำไม เราไปหยิบแนวทางของใครมา แล้วเราบอกว่านี่คือวิธีการเยียวยาแก้ปัญหาสังคมในยุคปัจจุบันเรากำลังสวนทางกับแนวทางของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีแก้ไขสังคมด้วยกับ อะกีดะห์ ด้วยกับหลักศรัทธาเมื่อหลักศรัทธาเข้มแข็งชีวิตของเขาด้านอิบาดะห์ด้านมุอามาลาตด้านซูลูกเขาจะมีความเข้มแข็งตาม ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเรารักษาที่อาการโรคหรือรักษาที่ตัวโรคไอ้ที่มันปรากฏอยู่ในสังคมปัจจุบันมันคืออาการของโรคถามว่าแล้วโรคมันคืออะไรล่ะ โรคมันคือการขาดความเข้าใจในเรื่องอะกีดะห์มันขาดความเข้าใจในเรื่องอิบาดะห์ขาดความเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาโรคทั้งหลายนี้มันจึงปรากฏ ถ้าเราเป็นหมอนะ มีคนป่วยคนหนึ่งมาหาเรา ตัวร้อนเลย เสร็จเราบอกเฮ้ยเอายาพาราไปกิน อีกคนหนึ่ง เล็บขบอักเสบ ตัวร้อนเหมือนกันเราบอกกินยาพารา อีกคนหนึ่งบอก ไส้ติ่งจะแตกแล้ว อาการของมันคือตัวร้อน ยาพารา แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยวิธีการรักษา รักษาไปตามอาการของมันเพื่อจะให้ความร้อนมันลดลงแต่ถามว่าตัวโรคมันหายไหม ฮะ โรคมันหายไหม ไอยาพารานะมันให้บรรเทาอาการปวดอาการตัวร้อนให้เย็นลงในช่วงขณะแต่พอเวลาหมดฤทธิ์ยาแล้ว โรคมันยังอยู่ไหม มันยังอยู่เหมือนเดิม วันนี้เรารักษาอะไรอ่ะ เรารักษาอาการโรคแต่เมื่อวิธีการนั้นมันหมดมันหมดผลสำแดงของมันแปลว่ามันหมดความสำคัญของมันแล้วโรคมันกลับมาเหมือนเดิมคนก็กลับมาญาฮิลียะห์เหมือนเดิมกลับไปดูหนังดูละครเหมือนเดิมกลับไปอยู่ในวิถีชีวิตที่เป็นญาฮิลียะห์เหมือนเดิมเพราะมันไม่ได้แก้ที่โรคแต่มันแก้ที่อาการ วันนี้ยุทธวิธีต่างๆที่ใช้ในปัจจุบันแก้ที่อาการโรคฮะไม่ใช่แก้ที่ตัวโรค ถ้าแก้ที่ตัวโรคต้องแก้ด้วยยาขนานของรอซูลุลลอฮ์ ที่ท่านมุฮัมมัดนาซิรุอัลบานีบอกว่าอัลอิลาชซากัลอิลาช อัดดะวะซากัดดะวะประโยคนี้สำคัญนะ จะเยียวยารักษาเนี่ยต้องใช้ยาขนานเดียวกับที่รอซูลุลลอฮ์ใช้จะต้องใช้วิธีการเหมือนที่รอซูลุลลอฮ์ใช้ เราถึงจะรักษาโรคได้ฮะ ไม่งั้นอาการมันก็ผุผุโผล่ แล้วเราต้องใช้วิธีการเปลี่ยนตามยุคสมัยอีกมากแค่ไหนที่เราบอกว่าเราสามารถจะแก้ปัญหาของสังคมได้ ตกลงวิธีการของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยหมดยุคแล้วใช่ไหม วันนี้การดะวะห์แบบรอซูลุลลอฮ์แบบการเผยแผ่ให้ความรู้ในเรื่องวิถีทางของซะลาฟุสซอละห์มันใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม ไปดูการเผยแผ่ในมัสยิดฮารอมไปดูการเผยแผ่อิสลามในมัสยิดนบีไปดูวิธีการของคนเหล่านี้ว่าเขาใช้อะไรทำไมเขาถึงสร้างผู้รู้สร้างปราชญ์สร้างคนที่เข้าใจอะกีดะห์ได้ถามแล้ววันนี้เราใช้อะไร บางคนอาจารย์ ละครหรือหนังเนี่ยมันก็ทำให้คนเข้าใจศาสนาได้นะผมบอกถ้ามันทำได้เนี่ยไอ้คนแสดงมันต้องมันต้องเข้าใจศาสนาก่อนเพื่อนเลย จริงป่ะ ถ้าคนอื่นจะต้องได้ผลสัมฤทธิ์จากมันเนี่ยไอ้คนที่เป็นคนแสดงต้องมาอันดับหนึ่งเลย มันอยู่ไหนตอนเนี้ย วิธีการอย่างนี้ อุสลูบแบบนี้พี่น้องครับบรรดาซะละฟุสซอและห์เขาไม่ใช้กัน เขาไม่ใช้กัน ฉะนั้น ถ้าจะแก้ปัญหาแก้ที่ต้นตอของโรคครับ โรคที่มันแสดงอาการในปัจจุบันนั้นต้นตอของมันคือการขาดความเข้าใจในอะกีดะห์ ความขาดความเข้าใจในเรื่องหลักศรัทธา ขาดความเข้าใจในเรื่องอะไรครับเรื่องของอิบาดะห์ ไปแก้ที่นั่น แล้วถามว่าใช้วิธีไหนใช้วิธีเดียวกับที่รอซูลและซอฮาบะห์ใช้ ถามว่านบีแก้ปัญหาสังคมในยุคญาฮิลียะห์ทำไงนบีใช้อะไร ใช้วิธีไหนนบีใช้เวลายี่สิบสามปีเปลี่ยนยุคญาฮิลียะห์มาเป็นยุคทองแห่งอิสลาม สิบสามปีที่มหานครมักกะฮ์สิบปีที่มหานครมะดีนะห์คนอย่างรอซูลุลลอฮ์เป็นต้นแบบของเราในทุกมิติครับ แล้วเราต้องถามตัวเราเองว่าวิธีการของรอซูลุลลอฮ์ไม่สามารถที่จะเอามาเยียวยารักษาโรคของมุสลิมในปัจจุบันได้จริงหรือ ต้องตอบคำถามนี้ก่อน ถ้าได้ทำไมไม่ใช้ หรือว่ามันมีวิธีอื่นที่ดีกว่า หรือว่ามันมีรูปแบบอื่นที่ดีกว่า ฉะนั้น ถ้าหากว่าหลักมันผิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริง ผมเคยบอกกับท่านนะพี่น้องครับ ยกตัวอย่างง่ายๆท่านมีเส้นตรงอยู่เส้นหนึ่ง ท่านบอกว่า เราเริ่มต้น ทำเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทาบสนิทหรอก เราเอียงนิดนิดหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะ เอียงออกสักหน่อยนึงก็ไม่เห็นเป็นไร ผมบอกกับท่านว่าต้นทางนะเอียงนิดเดียวปลายทางเอียงเยอะแค่ไหนไปดู ลองเอาเส้นลาก จริงไหม เฉไปนิดเดียวต้นทางนะนิดเดียว ลองลากไอ้เส้นที่เฉนี้ไปไกลยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งนานเท่าไหร่มันจะยิ่งออกห่างห่างห่างออกจนหลุดเลยผมบอกให้ นี่คือความน่ากลัว ฉะนั้น เรื่องของหลักการต้องทาบสนิทเรื่องของอะกีดะห์ต้องทาบสนิทนบีถึงบอกว่าว่าอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูวะลาตัตตะบิอุซุบุลไงนบีทางตรงเนี่ยมีทางเดียวนะ ให้ยึดบนทางนี้นะ อย่าเฉออกไปทางขวาทางขวาทางซ้ายนะ อย่าเฉไฉออกไปนะ เพราะถ้าออกไปเมื่อไหร่แล้วก็หายนะนะ มันจะทำให้เราออกห่างจากทางตรงมากขึ้นเรื่อยๆนะ วันนี้ห่างเยอะยัง <laughs> ฮะห่างเยอะยังวันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เบี่ยงออกจากทางตรง น่ากลัว น่ากลัว ถ้า ถ้าเรา จะเป็นผู้ที่ อาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสังคมของเราให้เป็นสังคมอิสลามให้ไปดูวิธีการแก้ไขเยียวยาของรอซูลและซอฮาบะห์ ไปดูเขา เรามีต้นแบบ เรามีสิ่งที่เป็นสิ่งสำเร็จรูปอ่ะ อันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวันที่นบีประกาศว่าศาสนาสมบูรณ์แล้วถามว่ามันสมบูรณ์ด้านเดียวเหรอ ดีนของอัลลอฮ์น่ะมันสมบูรณ์บางด้านเหรอ มันไม่ได้สมบูรณ์ทุกมิติทุกด้านเหรอ แล้วถ้ามันสมบูรณ์หมดแล้วต้องไปเอาของคนอื่นมาใช้เหรอผมถามหน่อย นี่คือสิ่งที่ย้อนต้องย้อนกลับมาถามตัวเราเองนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับ ประเด็นที่ทาง ทีมงานนะเจ้าภาพได้จัดขึ้นมาในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ย นี่คือการรักษาที่ต้นตอของโรค เรากำลังรักษาที่ต้นตอของโรค แล้วถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้อย่าลืมนะ อาการร้อนมันจะหายไปถ้าไอ้เจ้าไส้ติ่งที่มันกำลังอะไรมันกำลังอักเสบมันถูกรักษามันถูกตัดออกเดี๋ยวความร้อนมันลดลงจริงปะ แผลอักเสบที่เท้ามันถูกรักษาหายไอ้ความร้อนที่ตัวมันจะลดลงท่านว่าจริงไหม ฮะ อาการร้อนที่มันเกิดขึ้นที่ตัวมันเพราะเกิดจากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นแตกต่างแตกต่างกันวันนี้กลับไปหาต้นเหตุของโรคให้ได้ อย่าเที่ยวมารักษาอาการของโรคมาก็จ่ายยาพาราไปสามวันมาใหม่กินใหม่มันกินตลอดชีวิตนะฮะเพราะว่าไอ้ต้นตอของโรคมันไม่ถูกรักษา ท่านว่าจริงไหม นั้นโรคของ muslim ในปัจจุบันคือโรคของการขาดความเข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ที่แท้จริงเป็นโรคของการขาดความเข้าใจในเรื่องมันฮัจญ์ที่แท้จริงโรคในเรื่องของการขาดความเข้าใจในเรื่องอิบาดะห์ที่แท้จริงหันกลับไปรักษาที่ต้นตอของมัน อะกีดะห์มาอันดับหนึ่ง ผมอยากจะให้เรา ถ้าเป็นไปได้ แล้วมีโอกาส ผู้รู้ที่ท่าน เชื่อถือที่ให้ความรู้ที่ถูกต้องได้เนี่ยกลับไปศึกษาแนวทางตำราของบรรดาอุลามะสลัฟ จริงๆแล้วอาจารย์อามีนก็ทำหน้าที่อยู่ถ้าที่กรุงเทพเนี่ยก็เอาหนังสือของสลัฟมาสอนหนังสืออะกีดะห์ อาจารย์ฟาริดมีโรงเรียนก็สอนตำราที่ปราชญ์สลัฟเขาใช้กัน การปลูกฝังอย่างนี้มันคือการ หว่านเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเมล็ดพันธุ์นี้เนี่ยเมื่อเราดูแลใส่ปุ๋ยนะครับรดน้ำแล้วก็หล่อหลอมมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นฉะนั้นการเรียนการศึกษาด้วยวิถีทางที่ถูกต้องอาจจะต้องใช้เวลาบ้างแต่มันยั่งยืนและมั่นคงมันไม่ได้ฉาบฉวยฮะ เราไม่ได้เรียนเอามันนะ ฮะ ไม่ได้เรียนเพื่อสนองตอบอารมณ์แต่เราเรียนรู้ศาสนาเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้อยู่บนหลักการของอัลลอฮ์และรอซูล ต้องใช้เวลา ท่าน มุฮัมมัดบินวะฮาบได้บอกกับเราว่าสิ่งจำเป็นที่เราต้องมีสี่ข้อนะ ท่านฝากกับท่านไว้ในช่วงนี้หนึ่ง อัลอิลมุ ต้องมีความรู้ รู้ในเรื่องอัลลอฮ์รู้ในเรื่องนบีรู้ในเรื่องของศาสนา สองเมื่อรู้แล้ว วัลอามาลุบิปฏิบัติ สามก็คือวัดดะวะห์การเรียกร้องเชิญชวนและสุดท้ายอัสซับรจะต้องมีความอดทน สี่ประการนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะต้องใช้ในเส้นทางแห่งการดะวะห์ในการที่จะสร้างอุมมะห์ในการที่จะช่วยกันประคองให้เรานั้นอยู่บนทางที่ถูกต้องหนึ่งต้องมีความรู้ที่แท้จริง สองนำความรู้มาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมสามเรียกร้องเชิญชวนและประการที่สี่คืออดทนบนวิถีทางดังกล่าวสี่ข้อนี้น่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจหลักการของศาสนาได้อย่างถูกต้อง